สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะ แชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้พี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่มนะคะ สำหรับวันนี้พี่อิ๋วจะมาแนะนำเมนูกาแฟเย็นสูตรเจค่ะ เพื่อนๆทานเจปีนี้ก็มีกาแฟเจทานด้วยนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจ แล้วก็ทานเครื่องดื่มอร่อยๆค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีการทำฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวิธีการทำและส่วนผสมค่ะ พี่อิ๋วใช้ผงกาแฟของเนสกาแฟโกนะคะ สองช้อนชาค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ น้ำเชื่อม สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ความหวานก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ นมไวตามิลสูตรเจค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ และน้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สำหรับกาแฟนะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่อิ๋วก็ใส่ผงกาแฟลงไปในแก้วชงนะคะ สองช้อนชาค่ะ และเติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้กาแฟละลายค่ะ และใส่น้ำเชื่อมนะคะ พี่อิ๋วใช้เป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปของมิตรผลนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ สำหรับความหวานก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นค่ะ ก็ตามด้วยนมไวตามิลสูตรเจค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เตรียมน้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แล้วก็เทกาแฟสูตรเจของเราลงแก้วไปเลยค่ะ สูตรนี้ก็อร่อยกลมกล่อมนะคะ เหมาะกับคอกาแฟมากๆค่ะ ถึงเราจะทานเจเราก็มีกาแฟอร่อยทานด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่อิ๋วจะปิดฝาแก้วก่อนนะคะ แล้วก็จะเทกาแฟส่วนที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ ทำขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ เพื่อนๆกับเมนูกาแฟเย็นสูตรเจนั่นเองค่ะ ยังไงสำหรับคอกาแฟก็ลองไปปรับใช้ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นอีกหนึ่งเมนูเสริมในร้านช่วงเทศกาลกินเจก็ได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่นำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมเพิ่มเติมได้ในเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพได้เลยค่ะ พี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อิ๋วและเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิป ไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจากช่อง MYCUP Channel ด้วยค่ะ อิ่มบุญอิ่มใจกับเทศกาลกินเจนะคะ สวัสดีค่ะ